ป่วยเป็นเนื้องอกในรังไข่ ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรก็คืออาการจะมีอาการที่ปวดท้องมากค่ะ ปวดท้องจนถึงขั้นที่ลงไปนอนกองกับพื้น แล้วทีนี้ก็เลยไปหาคุณหมอ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะอาหาร แต่พอตรวจไปตรวจมาจึงพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในรังไข่ ก็ขนาดเนื้องอกก็ประมาณสี่เซนค่ะ ก็รักษาไปตามที่คุณหมอแนะนำก็คือรักษาไปตามอาการ แล้วก็ในช่วงนั้นคือรู้จักในเรื่องของผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินอยู่แล้วก็ทานควบคู่ไปกับการรักษากับคุณหมอค่ะ ก็รักษาไปตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมปีห้าเก้ารักษาควบคู่กันพอไปตรวจอัลตราซาวด์อีกครั้งตอนเดือนพฤษภาปีเดียวกันห้าเก้าก็คือเนื้องอกที่เป็นสี่เซนนี่คือยุบไปแล้วค่ะ การปวดท้องค่อยๆลดลงจากที่ตอนแรกปวดมากปวดบ่อย ก็ประจำเดือนก็ก็คือเริ่มดีขึ้นอาการดีขึ้น จนปัจจุบันก็คือหายเป็นปกติเนื้องอกยุบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรวจอัลตราซาวด์ไม่เจอแล้ว ใช้เวลารักษาจนเนื้องอกยุบประมาณสี่เดือนค่ะ